สำหรับเจมส์จัดให้วันนี้ครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับเราขายในราคาแค่ 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาทต้องบอกว่าประหยัดงบไปกว่า 350,000 บาทนะครับมีอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ สวัสดีครับแฟนๆรถยนต์มือ2โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีหรือว่าโตโยต้าดีเยี่ยมยูสคาร์นะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับเจมส์จัดให้หลังจากที่ไม่ได้พบกันมาอย่างนานนะครับวันนี้มีความพิเศษอย่างมากนะครับเจมส์จัดให้นำรถ4ประตูสวยๆนะครับเอาใจใครหลายๆคนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับคันที่อยู่ด้านข้างผมนะครับก็คือ Toyota Revo นะครับ 2.4G เกียร์ auto นะครับยกสูงนะครับปี 2017 สีดำคันนี้ต้องว่า ดุดันและหล่อมากๆนะครับ ป้ายแดงนะฮะคันนี้นะครับตอนเปิดตัวป้ายแดงนะฮะค่าตัวของเขาอยู่ที่ราคา 985,000 บาทสำหรับเจมส์จัดให้วันนี้ครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับเราขายในราคาแค่ 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาทต้องบอกว่าประหยัดงบไปกว่า 350,000 บาทนะครับมีอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับด้านหน้านะครับ Revo ปี 2017 นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับรุ่น G นะฮะ ให้ไฟโปรเจคเตอร์เลนมาให้นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับระบบไฟปิดเปิดอัตโนมัตินะครับมีไฟตัดหมอกกระจังหน้าสีดำสุดหล่อนะครับตัวนี้หน้า Rocco นะฮะ อันนี้ก็คือ ตัว Rocco หน้า Rocco ก็ใครๆก็หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยหน้านี้เป็นอย่างดีเนาะโอเคครับมาดูด้านข้างนะครับเส้นสายลากยาวนะครับมีบันไดข้างติดมาให้นะครับจากโรงงานยางนะครับใช้ของดันลอปนะครับแม็กอลลอยนะครับซีรีส์ของยางนะฮะ265/65 เป็นขอบ17แล้วนะครับตัวนี้ยางใหม่4เส้นนะครับ กระจก นะครับแบบโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะครับตรงด้านข้างนะครับ ที่จับนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบโครเมียมมีกันลายมาให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีกันศาสตร์นะครับติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงด้านหลังนะครับความเดิมความสดความใหม่เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างนะครับด้านท้ายนะครับสัญลักษณ์ตัว G บ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปแน่นอนนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังที่ built-in นะครับกับโครเมียมในฝาท้ายนะครับเนี่ยนะฮะกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ สวยงามมีไฟเบรกดวงที่3มาให้เป็นแบบ LED มาดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างต้องบอกว่า ใหม่มากๆนะครับรถคันนี้ไม่เคยลุยหนักไม่เคยใช้งานหนักไม่เคยลุยขี้โคลนนะครับไม่เคยลุยน้ำเลยก็ว่าได้เจ้าของเดิมรักษาได้ดีมากนะครับยางอะไรยังใหม่ๆช่วงล่างนะฮะเห็นไหมฮะ โอ้มี บาร์โค้ดนะครับอันนี้ใหม่มากนะครับ มาดูภายในกันนะครับ เริ่มที่ด้านข้างแผงประตูนะครับ หุ้มด้วยหนังนุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีแถบสีเงินที่จับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัวท็อปในรุ่น G นะครับ ก็ให้ติดตั้งตัว ปรับกระจกมองข้างนะครับ มาให้พับเก็บได้แบบไฟฟ้านะครับ มี central lock นะครับ ตัวเนี้ยนะฮะเป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ คนขับนี่ นะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ รุ่นท็อปตัว G นะครับ ก็จะให้มาในเรื่องของพวงมาลัย multifunction ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปรับเสียงลดเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์นะครับ สั่งการด้วยเสียงมีมาให้นะครับ พร้อม กับ cruise control ในเรื่องของฝั่งขวาฝั่งนี้นะครับเนาะ จอ touch screen แบบ 7 นิ้วนะครับ จอ touch screen แบบ 7 นิ้ว แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ แบบเปิด auto ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับพวง กุญแจนะครับมีมาให้ 2 ดอกพร้อมกับ book service นะครับ เจ้าของ รถมือเดียวเท่านั้นนะครับ ออกห้างป้ายแดงเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงหน้าจอนะครับ ตัวท็อปเนี่ยมีในเรื่องของ GPS แล้วก็กล้องถอยหลังอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ อันนี้คือกล้องถอยหลังนะครับ นะ นี่ครับ GPS นะครับ มีมาให้ ในรุ่นของตัวท็อปครับ เกียร์เป็นเกียร์ auto นะครับ 6 speed มีปุ่ม power mode นะครับ แล้วก็ eco mode eco mode ในเรื่องการประหยัดน้ำมัน power mode ในเรื่องการ speed เร่งแซงนะครับ ตัวนี้เนาะ ที่พักแขนนะครับเนี่ยสะดวกสบายก็มีมาให้ที่วางแก้วน้ำนะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นตัวท็อปในเจ้า Revo ปี 2017 นี้ ให้อะไรมาเยอะด้วย และที่สำคัญยังมีแอร์ด้านหลังหัวเข่านะครับ มาดูเลขไมล์คันนี้นะครับ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ เข็มไมล์อยู่ที่ 171,537 กิโล ต้องบอกว่ารถ 3 ปีวิ่ง170,000ก็ถือว่า วิ่งอยู่ในระยะหนึ่งก็คือที่สำคัญเลยนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอด เจ้าของเดิมเป็นคนยโสธรนะครับ ออกที่ศูนย์ โตโยต้าที่กรุงเทพนะครับ แต่เจ้าของคนที่ใช้รถอยู่จังหวัดยโสธรบ้านเรานี่เองนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ การขึ้นการลงก็จะมีตัวที่จับตัวนี้ให้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกมาให้นะครับ คนสูงอายุนะครับ เด็กเล็กนะครับสามารถจับนี้ขึ้นได้ และที่สำคัญเลยแอร์ด้านหลังนะครับ รุ่น G ตัวท็อปมีมาให้ พร้อมกับตะขอที่ห้อยของอันนี้ก็มีมาให้เนี่ย ที่ช่อง เก็บสัมภาระก็มีมาให้นะครับตัวนี้ก็มีที่พักแขนนะฮะ วางแก้วน้ำโหสะดวกสบายมากๆนะครับเนาะ ส่วนในเรื่องของ power outlet นะครับก็จะมีตัว ตรงด้านหน้านะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับไม่ว่าจะเป็น USB UAX นะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับในเรื่องของฟังก์ชันในเครื่องเสียง นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันจะสดจะใหม่แค่ไหนนะครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะฮะ ใหม่มากๆเปิดขึ้นมาจุด mark เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบเป็นเครื่องเดิมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ GD Evolution Boost นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่150แรงม้านะครับกับเกียร์ auto 6 speed นะครับคานหน้าเป็นคานหน้าเดิมไม่มีการแกะการขันของรอยประแจ นะฮะ นี่ให้ดูเลยครับเพจนะฮะไม่มีการแกะแน่นอนไม่ใช่รถตัดต่อสวมทะเบียนรถน้ำท่วมพลิกคว่ำมาการันตีได้นะครับจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย นะครับซื้อรถที่นี่นะครับเรามีรับประกันหลังการขายให้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะครับแล้ว1 ปี 50,000 กิโลและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ยังรับประกันศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยได้ทุกศูนย์นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์โตโยต้าได้ตลอดนะครับ โปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างนะครับ ซื้อรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้าก็คือไปผ่อนเดือนมกราคม นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับสอบถามผมได้นะครับซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเดือนธันวานะครับไปผ่อนเดือนมกราเลยนะครับและที่สำคัญนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้แถมให้อีก1 ปีบริการแถมขัดเคลือบแก้วให้อีกมูลค่า 15,000 บาทอันนี้ก็แถมให้ลูกค้านะครับวันรับรถรับบิลเติมน้ำมันนะครับ500 บาทนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีก1 ปี 50,000 กิโลแถมภาษีพรบรวมไปถึงประกันภัยแถมทุกอย่างนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ใครที่กำลังมองหารถ4ประตูสวยๆอยู่นะครับ ที่นี่นะครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจและช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับผ่อนอีกทีปีหน้าถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับใครที่สนใจจองได้ตามข้อมูลด้านล่างและเบอร์โทรและ ID Line นะครับ สิ้นเดือนนี้ นะครับ เป็นวันลอยกระทงนะครับใครที่ต้องการหารถสวยๆไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับเรามีให้เลือกทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ หารถไปขี่ ลอยกระทงกับแฟนกับคนที่เรารักนะครับสำหรับวันนี้เจมส์จัดให้มีรถกระบะ4ประตูสวยๆคันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมนำรถสวยๆมาให้ชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ